ไปล่ำโซ่อยู่เชียงใหม่มือนั่นเขาก็โอ้ยขึ้นบ่ทันหอดลูกโซ่ซ้ำ
เป็นไง
เว้ยสาวไม่ห่างนำมาสามจนได้เลือกเอา
โอ้โห
ปาดโอ้ยกูอยากเป็นพระเอกได้วะ
โอ้ยเบิ่งเจ้าของเนี่ยฮะมึงเอ้ยกูวันบักมีเน่าล้นขวน
บักมียัง
มีแต่ในกองเอเล่อยู่มึงมีไฟไหม
หวย
เอาเป็นพระเอกไงก็ได้ได้หรอพ่อ
บ่บ่ขอร้องขอร้อง
เออแมนขอลองเถอะย่านเจ้าภาพเป็นสร้าง
เออ เออแต่
บ่
เป็น
ทำนี่กูก็ยืงแล้ว
เป็นโจรนี่ละ
เป็นโจรบ่
ทำกินข้าวโพดบ่ต้มหมูรสโอ้
เออ เฮาบ่ต้องล่ำเว้าเอา
บ่เอาติ
เออ
เนาะบ่เอาก็ได้แต่เอา
มาตั้งกล้าเป็นหมอลำแท้เร็วเบิ่งหน้ามันเนี่ย
แม่
โอ้ย ห้องจะบอกเว้ย
จักว่ามันยังเว้ากับผิดล่ำกับผิดจักเฮ็ดแนวใด
หาความพอดีบ่มีจักเสียบอกบอกจะมานั่งอยู่เนี่ย
เอามาจากสมบทบาท
มันเกิน
เนี่ยซ้ำใดสิพอดี
มันบ่เป็นตะฟัง
ซ้ำใดสิพอดี
สมนามต่ำทองเรืองสำเนียงกับพ่อต้น
บ่
นี่ขลาดห้องมันย้อนกูตกเก้าอี้
ว่าวันมาคนรุนแรงสนอกพอดีก็ได้ ขอสมนามตามทองเรือง
เออซ้ำนี่แหละพอดี
ข้าพเจ้าเองคือมหาโจรเจ็ดร้อยห้าสิบ
โจรห้าร้อย
ว่าไงก็ห้าร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบไปเลย
กระเทินแล้วก็เพียงบ่เต็มแปดร้อยเลยท่าน
พูดพระท่านได้พ่อปล้นอีกสามเถือจังสิพ่อ
สิปล้นอาวุธ
เออ
จ้างมันก็ได้บ่ได้ปล้น
ได้ปล้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เมียนมันก่อน
เฮ้ยเมียนคอยบ่ได้คอยเซ็นไงสยัง
มันจากหัวตัวเดี๋ยวนี้เขาว่าต้องการแล้วมึงสิไงไปเดี๋ยวก็สั่ง
อีหลี อีหลี
บ่ส่งสารซ้ำไปก็สิบ่ส่งไปฮอดมันยกฟ้อง
หืม เออ
จับนางอย่างเผาถิ่มลวด
โอ้ยจับคอยบ่ได้กันยังวะ
สิเต้นหนี้คือมัดนี่ติ
บ่เต้นนี้แล้วโจรจะคอยโจรมีระดับได้เลย
เอ้
ได้ฮอตใบประกาศ
วาย
ได้ฮอตถ้วยเกียรติยศได้ฮอตโล่ได้ฮอตเหรียญทองคุณ
เอ้ โอ้ อันผู้ว่าเพิ่นมอบให้นะ
ปล้นเอานี่แล้ว
วาย
ไอ้คนมอบให้ยังมีมืออยู่เสียเกียรติเจ้าของตัว
แม่นแล้ว
โอ้ยถ้วยกองเอเลียอยู่เฮือนมันผ่านวัดมันสิมันออกของวัดสิมา
มันติดมา
มันติดมาซื่อๆแมนฮอ้กกะละมังหมดแล้วสังเกตมันขันมีตะวออยู่หลังแมนเบิดวอใหญ่
โอ องค์แดงๆนั่นก็แม่น
แมน
โอ้ยมาตั้งกิ่งมาไหว
ห่วยเบ้า อาชีพของข้าพเจ้าคือปล้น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 
โอ้ยกูหัวจักแล้วล่ะ
ยันว่าเข้าใจสนอก
กูสิเริ่มสร้างหมักปอบได้ขึ้นเรื่อยๆเลยบาดนี้
เมื่อใดบ่ได้ปล้นกินเกลือกับบ่หวานกินน้ำตาลกับบ่เค็ม
นั่นฟังสิ
จะว่าเป็นจังไดคันบ่ได้ปล้น
กูอยู่จากลำลือ
ขนาดกินข้าวกับลาบงัวเอาผงชูรสประเทศใส่เป็นกิโลกิโลยังบ่แซ่บคันบ่ได้ปล้น
สัมพอหัวหน้ามึงผมดกก็รอดละ
บ่เกี่ยวกับข่อยข่อยบ่ได้กินน้ำเขา
มันคือล้นสั่น
อันเขาถือยางไก่ไปซื่อๆ
น่ะใส่หลายแล้วมันเป็นสั่นล่ะข่อยบอกว่าแต่ผมแล้วถ้าเขามามัดแอวก็รุดว่ะ
คันมือใดได้ออกปล้น กินข้าวกับบายบะโกดิบ ก็มีแหง
อืมยังพาลูกพาเมียงไปกิน
ใครอยู่ได้ล่ะ
บ่จะของฝาดสิ
ฟาดมันสิเป็นหยัง
กินแล้วท้องผูกมันเบ่งออกบ่สิบ่เปลี่ยนกันกิ้มให้กันอยู่เดินบ้านนั่นเลย
โอ้ยข่อยไม่ยาระบายบ่ได้กินดอก
เออคันหูยาใครอยู่สั่น
ตำกล้วยดิบสองโคกกินเข้าไป
เอาที่ละฟาดบอกฟาดอ่ะ ซิวต่อเขาว่าบาดเนี่ย กูว่ามันหูจักยาอีหลีปอบเอ้ย
เอาแกนก็เก่า
มาซ้ำอัดเกียดบังไฟเลยนะ
โอ้ยข่อยไม่ยาดีก็นั่นอีก
ยายังอีกวันนี้
ตำมาเป็นดิบสามโคกกินเข้าไปก็หมักตำงานน่ะ
<laughs> สว่านไฟฟ้าก็ยังออกแสงมัน
แกเราเขาจะได้สิออกซะน่ะ
ระเบิดหินนั่น
วาย
โอ้ยมันกับบานเบิดทละ
บ่บานดอกสี่ขอดข้างมับนั่นแหละ เคยเห็นตัวเขาปอกบ้างขอลำ
อืม
โอ้ไปตัวตีบตัวแดน เมื่อคืนนี่
มืดมืดเด้เนาะ
มันก็มืดละเขาสิออกไปอยู่นี่ก็ได้
เนื้อกะจังหวานตัวละ
เจ้าก็จะเฝ้าลงมาก่อนข่อยไหมล่ะ
เว้ยก็สิบ่เอื้อยเนาะนำคุยกันเนาะ
เว้ยเว้ย
พอบ่ปากบ่บอกพอสิว่ารับหรอติพอสิว่าอีกล่ะ
เมื่อคืนนี่ว่าสิงดการขาเลย
อืม
แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อบังคับ
แน่
พอมาหอดมองเลนปุ๊บนี่แหละคนสิรับสินอนมาส่งเสียงรบกวน
อืม
ข้าพเจ้าแล้วเกิดความรำคาญตบไปอย่างแรงตายสองหนีไปได้หนึ่ง
อืม เฮ้ยคนทางไหน
ยุงครับ
จะไว้ โอ้ย
หลังจากนั้นผ่านไปสดสดหอนหอนพอมาเป็นฝันได้เรื่องจริง
เอา
เห็นกับตาจะจะเลย
เออ
ก็เฝ้าได้ในเบื้องเหตุการณ์พอเอ้ยมุนเอเลย
อืม
วัยรุ่น
อืม
กินน้ำกันลุ่มกันเองหาลุ่มหนึ่งไม่พอ
อุ้ยบอกแล้วเรายาปลาปิ้งอย่าใส่กินเกินกำหนดกินเพราะกินยานี่เป็นยา
อืม
โอ้โห
ก็ได้
มาสั่งเป็นตะเกียบ
กินหลายมันตาไล่มันจื้อหน้ากันได้เบิ่งแล้ว
อืมลืมกันเลย
ผมแลนไปหอดมอนันเบิดทางสู่เลียดอาบโตเลย
นั่นที่เรา
โมจักบันยะบันยัง
ผมคันสิบซอยก็คือแรงน้ำใจ
แม่นแล้ว
แมน
ผมก็เฝ้าแลนไปจับก็อีกยกขึ้นก็
ซอยเลย
เซ่ แลนผู้ละออกความสะพานบนซีหาโต ตัวหนึ่งมาท่านโมมาขี่เฮียน
ว่าแล้วกูเป็นอุ้มหมาขี้เหี้ยนแลนพาปลาหยาอยู่ข้างหลังนี่
ตัวหนึ่งหูสอย
เจ้าบอกนครนายเจ้าภาพเลยนะถอยลอยถอยลอยน้ำกันดีแท้ๆเจ้ามือมานอนน้ำมันเลยเง่าไปเลยบ่หัวของซาเรื่องล่ำเลยมาบอกเรื่องหมากัดกันเสยอยู่
กูอื้อกูนอนน้ำยางดี